สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกทุกๆท่านนะคะค่ะมื้อนี้นะคะจะบักกเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองนะคะเนาะซึ่งพาแฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางนะคะตองหวดนะคะเนาะหากเขามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะเนาะค่ะผู้ใดสนใจสั่งครีมนะคะก็แอดมาที่เบอร์ไลน์ขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะเนาะ เอาค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะก็มากราบนมัสการปู่นำกันเลยค่ะ
เป็นตรงแล้ว
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ
ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี มาติดตามค่ะ ปู่ตองวดค่ะ เป็นจังไดคะปู่สูตรงวดนี้คือเห็นตารางมาคือเก่าแล้วปู่
บ่ได้เฮ็ดสี่งวดแล้ว <laughs> นี่แหละ
อื ม
อืม
เออ
สูตรตารางนี่มันบ่ปู่
บ่สูตรอันเลขเด่นได้หยังบ่ได้เฮ็ดจักสูตร
อืมค่ะ
ครับ
มันเพิ่งเฮ็ดนี่ ปลาเลขมันนั่นเฮ็ดไปมันก็ซื้อยากก็เลยบ่บ่บ่คร้านเฮ็ดซื่อๆนี่
ค่ะ ว่าเฮ็ดไปแล้วก็ซื้อบ่ได้ติปู่เลยคร้านเฮ็ดติ
แม่นก็เลยอันนี้ถ้ามันนั่นเลขหลุดแล้วนั่นจะมาเบิ่งอะ
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
ปู่
มันจังสิซื้อง่าย
ค่ะ
อืม
คือเลขเนี่ยมันก็ตามสูตรมันก็เดินดีทุกสูตรอยู่
ค่ะ
ครับปู่
สูตรนะ
เอามาเบิ่งนำกันค่ะ ว่าปู่สิเว้าให้ฟังเป็นไปมาจั่งใดนะคะเนาะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปเบิ่งให้จบเด้อค่ะเด้อ
ก็สูตร คือเจ็ดกับแปดนี่ จะมาตัวหนึ่งหรืออาจมาทั้งสองตัวก็ได้
อืม
คือคือเด่นตัวนี้แหละนี่
ครับ
ค่ะ
สองตัวก็ได้ไม่ตัวใส่ใส่ได้
โอ
เจ็ดกั้บแปดมาหนึ่งตัว
แมนหรืออาจมาจะอาจจะ
มาทั้งสอง
แมน
อืม
มันเด่นแล้วนะเป็นเด่นเนี่ย
ค่ะ
เพราะเขาจับ
ครับ
ได้ทั้งล่างทั้งบน
ค่ะปู่
เจ็ดกับแปด
มันเป็นสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามบ่ปู่นะปู่โอ
แมน เรียกเรียกคนละสูตรนะแต่ใน
้
ค่ะ
เลขคนละสูตร
เนี่ยมี มีแต่สูตรเด่น
ครับ
อืม
หากับหกอ่ะ นั่นดิ เงาเลยดิเดินเงาอยู่
สูตรสองนี่ก็ได้ติปู่
ก็คือว่าสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่มาได้สูตรละตัว
แม่นหัก แมน
อืม
โตหรือสองโตแหละอืม
แต่ละสูตรนี่สามารถที่กอดข้อกันมาได้บ่ปู่
อืม มันกับเปอร์เซ็นต์หน่อย
เปอร์เซ็นต์หน่อยแม่นบ่แต่ว่ามาตัวแน่นอน
แมน อ่าหันมาได้คือเขา
แต่ว่าก็มาได้คือเก่า
อืม
เจอสูตรมันบ่ทันหลุดจากสูตรนะเลข
โอ้
อืม
สองตัว
เพียงว่าในสามสูตรนี่บ่ทันหลุดจักสูตร
แมน
ค่ะ
ถ้าถ้ามีตัวจับมักตัวใดก็มาใส่นี่ถ้าอย่างนี้คือจับแปดนี่แหละแปดกับเจ็ดนี่
เด่น เด่นนี้คือเด่นสุดๆในในสามสูตรนี่มันเจ็ดกับแปดเด่น
แมน แมน
อืม
ถ้ามันวิ่งปูวิ่งเจ็ดกับแปดเลยแม่นบ่ครับหรือ
เจ็ดกับแปดก็วิ่งได้ถ้าตัวหากับหกก็วิ่งได้คือกันหกกับห้านี่
อืม
โอ้ครับปู่
ค่ะ หกกับห้ามาหนึ่งตัว
เพราะมันเป็นไง แม่นเจ็ดกับแปด
เก้ากับศูนย์ก็มาตัวเจ็ดกับแปดก็มาตัวนะคะเนาะเอาเบิ่งดีๆ ปูว่าในสามสูตรนี้นะคะ เอฟ ซี หาเลขเด่นมาจับใส่ก็ได้นะคะเนาะภายในสามสูตรนี้บ่ทัน
นี่เห็นปะ จะมาสิจับใส่แต่นี่นั่นเจ็ดกับแปดมานี่
ครับ
นี่ก็หกเจ็ดหกแปดนี่เอานี่
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดห้าวัดออกเห็นปะมันเกิดมาได้กันนี่ห้าเจ็ดห้าแปด
ครับ เก้าเจ็ด
อืม
แล้วเก้าเจ็ดเท่ากับตัวนี้มาสุดจับตัวนี้คือเขาเนี่ยนะ
โอ
ค่ะ
เก้าเจ็ด้ศูนย์เจ็ดนะ
เห็นว่าปู่เอาสูตรที่สองกับสูตรที่สามนี่ไปจับใส่สูตรหนึ่งคือเจ็ดกับแปดเลย
แมน แมนอันนี้
อ๋อ
เอาก็เอาหาศูนย์บนได้บ้านศูนย์บนกับตัวนี้สามกับสี่ก็เด่นบนอยู่เด้ก็เริ่ม
ค่ะ สามกับสี่เด่นบน
เออก็มาลองจับใส่สูตรเจ็ดกับแปดนี้นี่
โอ
สามเจ็ดสามแปด้
อืม
นี่คือนี่
สี่เจ็ดสี่แปด
ครับครับ
แล้วก็มาสี่สามสี่สามมันเด่นเด่นบน
ค่ะ แห่งว่าเลขบนปู่นี่เด่นสี่กับสาม
สี่กับสามก็เด่นเจ็ดกับแปดก็เก่ง
อืม อ๋อบัดปู่ก็เลยมาจับใส่เป็น เอาเจ็ดกับแปดยืน
แมน
อืม
ก็หาตัวใส่เจ็ดกับแปดแบบนี้
ค่ะ เอาถือว่าชัดเจนนะคะ ปู่กะบอกให้ฟังชัดเจน
คือเลขอะมันก็ง่ายๆนั่นเองเดี๋ยว
ค่ะเอาปู่
เบิ่งเลขอัน
ครับเอา
ปู่สิให้เบิ่ง
จะจ่อนะ
ครับเอาให้
ค่ะ
ปูเบิ่งคักเอาเอฟซี
เลขเลขจะจ่อนี่ว่านี่เลขอัน
ค่ะ
เฮาเฮาเบิ่งหลักสิบกันเด้อเด้อหลักสิบนี่นะ
ค่ะหลักสิบค่ะปู่
หลักสิบคือหกนี่หกอย่างนี่
ค่ะ
ครับ
หกหกถอยหนึ่งนี่เอาหกกับห้านี่ไว้มันปะมันมาห้ากับหกเห็นปะนี่
ค่ะ อืมค่ะ
มันเดี๋ยวจะจ่อนั่นเลขนี่อันนี้ศูนย์นี่ศูนย์กับเก้าเห็นปะศูนย์กับเก้าสองตัวเห็นปะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมาศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
ศูนย์อ๋อ ค่ะ
สองตัวมาตัวนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ศูนย์กับเก้าเห็นป่ะมันศูนย์กับเก้ามันก็มาเก้า
ค่ะ
อ่าวันนี้กับแปดกับเจ็ดเนี่ยจะจ่อยเนี่ย
อืม
อืม <laughs> มันเดินดีๆอยู่นะ
ต้องต้องสอดตัวหนึ่ง
แมน
ระหว่างแปดกับเจ็ดนี่
แมนนี่เขาเลี้ยวมาทั้งสองเลย
ครับ
เจ็ดกับแปดตัวเด่นนะ
อืม ค่ะปู่
ทางเดินทางเดินเลขมันเดินดีๆอยู่นะมันเออเดิน
เดินมาแบบนี้
อืม
เดิน แล้วก็ ตัวนึงนี่ ศูนย์หนึ่งนั่นบอกไงนี่ ทางเดินใหม่ๆนะจะจ่อยนี่
เอาปู่บอกสูตรพร้อมเรื่องฟังดีๆนะคะ เอฟซี
เก้าเห็นป่ะนี่เก้าเพิ่มแต้มนี่เก้ากับศูนย์หนึ่งนี่นะเห็นป่ะ
ค่ะ
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งนี่เก้าศูนย์หนึ่งกับมาศูนย์กับหนึ่งเห็นป่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่เห็นป่ะนี่ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็หก
ค่ะ ค่ะ
หกกับเจ็ดนี่หกกับเจ็ดนี่มันมาหกกับเจ็ดเห็นป่ะ
ค่ะ
ครับ
หกเจ็ดแปดนะเห็นป่ะมาหกกับเจ็ด
ค่ะ
ครับ
เพิ่มแต้มของมันตัวรักหน่วยมันนี่อันนี้ก็หกกับเจ็ดเห็นป่ะนี่หกกับเจ็ดมาเจ็ดหกอยู่นี่
ค่ะ อืม
วันนี้กับแปดเออเก้ากับศูนย์นี่นี่
ครับ
เห็นป่ะนี่มันจะจ่อกันนี่เรียงนี่สามารถใช้กันได้
อืม ค่ะ อยู่นี่แหละเนาะปู่เนาะ
แมน
ไม่ได้จับยากเนาะปู่
แมน
เอาปู่
แล้วจับมาหันใช่ป่ะนี่นี่แต่ศูนย์นี่ได้นี่ ศูนย์นี่ถอยลงมานี่ศูนย์กับเก้าว่าอย่างนี่ศูนย์กับเก้าเขาอย่างไปแล้วนี่อันนี้
ค่ะ
ครับ
ศูนย์กับเก้าศูนย์กับเก้าได้เก้ากับศูนย์แล้ว ตัวนี้ก็
ค่ะ
หกเจ็ดแปดเนี่ยกับแปดเจ็ดกับแปดว่าจับใส่เก้ามันกับว่าแปดเก้านี่จับใส่ศูนย์นี่จับใส่ก็ได้เออ
เออแม่นเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ
อืม
อันนี้คือกันนี้นี่นี่หกนี่หกกับหารวะนี่หก
ง่ายๆ
ค่ะ
กับห้านี่ย่างแล้วนี่อันนี้เก้ากับศูนย์นี่เก้าศูนย์หนึ่งนี่มาจับใส่หกกับหหามันก็ได้
โอ้จับ บ่ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ศูนย์อ่ะ แมน
โอ้ เอาเอา
นี่แหละง่ายๆที่ง่ายๆนะ
ปู่บอกให้ฟังง่ายๆเลยนะคะบ่ได้
ครับ
ถ้าเดิน
จับยากซะเนาะปู่อยู่นี่เลย
แม่นแล้วแม่นอันนี้ก็คือกันเห็นป่ะนี่นี่ งวดนี้ก็ศูนย์ ศูนย์กับเก้าอันนี้ก็
ค่ะ หกเจ็ด
หก อืมหกกับเจ็ดนี่มันนี่นี่มันมาศูนย์กัน
นั่นโอ้ก็มาศูนย์หกศูนย์เจ็ดอืม
แม่นนี่เขาเขาเอาเอาตัวนี้ศูนย์นี้ครับไม่ใช่ตัวนี้ศูนย์นี้แล้วนะนี่มาหันน่ะ
ค่ะ
ครับ
มาหันกะศูนย์กับเก้ามันนี่ศูนย์กับเก้านี่ศูนย์กับเก้ามันได้เก้าแล้วเนี่ยอันนี้ก็หกเจ็ดแปดเนี่ยก็เจ็ดกับแปดมาใส่เก้าเนี่ยมันก็ได้แล้วแปด
ค่ะ โอ้
อ
โอ้แปดเก้า
เก้าเนี่ย
ื
แม่น
แหงว่าสี่งวดติดเลย
ม
นั่นแหละนั่นแหละมันเดินดีอยู่เนี่ย
สูตรนี้ อืม
ครับครับครับ
เข้าใจว่าค่ะ เอฟ ซี กับปูอธิบายแบบชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่า สูตรนี้นี่สี่งวดติดเลยนะคะเนาะเอาจ่อๆเลย
แล้ว สามกับสี่มาใส่บอกฟังได้ป่ะสามสี่เข้ามาใส่เนี่ย
เอา
สามกับสี่
ปูว่าสูตรบนสามกับสี่มาใส่ปูสิบอกให้ฟัง
นี่สามกับสี่นี่
ค่ะ เอา
คืองวดนี้มันออกหนึ่งสองหนึ่งนี่เอาเขาเอาหลักแสนนี่หนึ่งหลักแสน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหลักแสนนี่มันใส่ได้หลุดแล้วเขาเอามาไล่เบิ่งนี่
ครับ
หนึ่งหลักแสน ถ้าหนึ่งหลักแสนมานี่มาหนึ่งนี่ เรียกมันจะเรียกบนจะบ่สูงเด้แต่มีแค่
ค่ะ
สองสามสี่เท่านั้นเด้เป็นหลักสิบจ้อยนี่เห็นปะ
อืมค่ะ
ครับอืม
อันนี้มาสองนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งหลักแสนเห็นปะสี่กับสามมาด่ะ เนี่ย
ครับ
อืม
สี่กับสามนี่มันสี่ บ่สูงกันเด็กเนี่ยเห็นปะหนึ่งหนึ่งหลักแสนจะมาสี่เลย
ค่ะ
เนี่ยมามาเลขต่ำๆนะเนี่ยเนี่ยคือมีสองสามสี่สี่ติด
โอ้อันนี้แต่ปีหกศูนย์พุนตัวนี้ปู
เออหกศูนย์ไล่เบิ้งเนี่ย
โอ้ ปูเฮ็ดให้เบิ่ง
เอา เอาหลักแสนเนี่ยหนึ่งหลักแสนบ่มีตัวปีนี้มีเอาบ่ นั่นหนึ่งหลักแสนนี่หนึ่งหลักแสนใช่ปะสี่กับสามปะ
ค่ะ
นั่น
ครับ
ติดมานำเด้ถ้าหนึ่งหลักมาหลักแสนนี่มันจะมาเลยสามกับสี่จะเดินอย่างเลยนะ
ค่ะ อืม
นี่หนึ่งหลักแสนปะ
ค่ะ
มาสามเห็นปะอืมมันจะบ่บ่เกินนี่นะหนึ่งหลักแสนใช่ปะสามกับสี่เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
อืม
ถ้าหนึ่งหลักแสนมาเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งหลักแสนเห็นปะยังมาสาม
สามหนึ่ง
แมนหนึ่งหลักแสนกับสี่
อืมไม่ ครับสี่เกียรติ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แมน
ก็คือสิติดสองสามสี่ตลอด
แมนสบายกับสี่กับสามมันสิตัวเด่นแล้วนะ
ค่ะ
สองก็ตัวกันซื้อดอก เนี่ยมันบ่มี จะมีปะมันจะหลุดอยู่วันหนึ่งว่านี่เห็นปะ อันนี้ก็มาสามด้วยเนี่ยนั่น
ค่ะ อืมศูนย์สาม
ศูนย์สาม แมน
อันนี้ก็หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งกับมาสองเห็นปะ
เจ็ดอ๋อ คือติดสองสามสี่ตลอดเลย
มาสอง นี่ก็หนึ่งมาสาม มาต่อสามหานะ
อืม
นี่ลดลดงวดนี่ลดเนี่ย
หนึ่ง อ๋อ มีงวดเดียว
ลดลดงวดเดียวแม่นแค่ปีหกศูนย์เนี่ยลดงวดเดียวนึง
อืม
ค่ะ
มันก็น่าจับนะสามกับสี่นี่
น่าน่าน่าสิเป็นสามกับสี่ติดบน
แมนเขาก็เลยเอามาจับใส่เจ็ดกับแปดก่อน
อืมปูก็เลยว่ามีเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็
อืม อืม
สามแปด
แมน
สี่เจ็ดสี่แปดบน
แมนแมนคือกันสี่สาม
ตัวกันคือสี่สามเอาชัดเจนปูเอาให้ฟังแบบชัดเจนละเอียดเลยเนาะ
ไม่แค่นี้
เอฟซี
มันจะมี
เนาะ
อืม
บนหาคู่ล่างหาคู่ส่วนตัวนี้ปู
ตามเลขขยายเลขตามสูตรเลขสูตรนะเลขสูตรมันนั่น
ค่ะ
การเดินมันบ่ใครนั่นที่ถามว่าได้เลข อืมเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเลขมาสี่งวด
อืม
ครับ
นี่งวดแรกแต่ว่างวดแรกเอา
ค่ะ
ครับปู
ตารางมาให้เบิ่งอีก
เออปูเอาตารางมาให้พิจารณาเบิ่งอีกนะคะเนาะ
บ่ว่ามันก็มีเวลาอยู่มันก็ได้เฮ็ด
ก็ช่วงช่วงมื้อนึงก็ยากเนาะปูเนาะ
ครับ
โอ้ยทั้งงานทั้ง
บุญหลาย เอาค่ะ สุดท้ายก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าปู่ว่าหันละวงกลมเน้นเด้อค่ะ เอฟ ซี
มันก็ติดตัวเนี่ยแหละนั่นแหละ
ก็ต้องรอเบิ่งโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
เนี่ยก็คือเรียนเอาไปเบิ่งไปเป็นแนมน้ำอืมแต่มีเลขดีเลขเด่นก็มาจับเอา
ค่ะ ค่ะปู่
อืม คือเนี่ยสูตรแต่สูตร
ครับ
มีหมู่มานะ
สูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปดครับ สูตรสองได้ห้ากับหกสูตรสามเก้ากับศูนย์ครับ
แม่น
เอฟ ซี ล่อง มีตัวเลขมักอยู่แล้วมาล่องวิ่นใส่กับแนวทางของปูเจ็ดสองลองเบิ่งนะครับ
นั่นแหละ ได้ตัวใดมากก็พยายามเบิ่งให้มันติดน้ำ
ครับ แต่ว่า
อืม
ค่ะ
ปูเด่นเจ็ดกับแปดนะครับ ปูว่าเด่นเจ็ดกับแปดเด้อ เอฟ ซี
อืมเอาชัดเจน
พิจารณาครับ เป็นแนวทางจากปูเจ็ดสองมาแข่งใหญ่เฮานะครับ
ค่ะก็ถือว่าแนวทางชัดเจนเนาะค่ะเนาะปู่ก็อธิบายแบบชัดเจน ผู้ใดเบิ่งจนจบคลิปก็สิเข้าใจในแนวทางของปู่เนาะค่ะเนาะเอาค่ะ ค่ะรอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่สิฟันเน้นให้เป็นตัวใดนะคะเนาะ
ตัวใดมีเลขตัวใดก็จับเบิ่งจับเอาก็ได้
ค่ะ
ครับปู
อืมคือสูตรละตัวแหล้วบ่อย่าจับใส่กันเบิดนะ
ค่ะปู่
ครับปู
เอาแค่สูตรละตัว คือเก่าเฮานะ
คือแต่ละสูตรมาตัวแน่นอนเนาะปูเนาะ
แม่นถ้ามีเห็น
ค่ะ
ถ้ามากน้อยคือเอาที่เขาแปดเนี่ยอืม
ตัวเด่นเนาะปู
แม่น
ครับ
แปด
อ่าครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะปู
แม่น
ใกล้ปีใหม่ละให้สุขๆมันๆนับกัน สาธุครับปู
เออเจริญพรเจริญพรสุขๆมันๆนำรวย
สาธุค่ะ
สาธุครับ